อธิบายเพิ่มเติมความรู้ อ่านพยัญชนะนะครับ พยัญชนะแรกนะครับคอควายนะครับอ่านว่าคอ งองูอ่านว่างอชอช้างอ่านว่าชอ ยอผู้หญิงอ่านว่ายอทอทหารอ่านว่าทอ ทอธงอ่านว่าทอ นอหนูอ่านว่านอ พอพานอ่านว่าพอฟอฟันอ่านว่าฟอพอสำเภาอ่านว่าพอมอม้าอ่านว่ามอ ยอยักษ์อ่านว่ายอ รอเรืออ่านว่ารอลอลิงอ่านว่าลอ วอแหวนอ่านว่าวอ มาดูการเขียนสระนะครับ สระถ้าเห็นลักษณะนี้นะครับเรียกว่าสระเอียนะครับสระเอีย นะครับสระนี้นะครับอ่านว่าเอียนะครับส่วนสระตัวต่อไปนะครับอ่านว่าอัวนะครับนี่คือสระอัวนะครับฉะนั้น ในบทนี้นะครับจะมีสระอยู่2ตัวคือสระเอียและก็สระอัวนะครับลองมาดูนะครับ อ่านแจกลูกนะครับ งอเอียเงีย นอเอียเนียฟอเอียเฟีย มอเอียเมีย ยอเอียเยียลอเอียเลีย วอเอียเวีย ต่อไปนะครับ งออัวงัว นออัวนัว พออัวพัว มออัวมัว รออัวรัว วออัววัว นะครับการอ่านสะกดคำก็คืออย่างที่ครูอ่านให้ฟังเมื่อครู่นะครับอย่างเช่นคำว่างัวเงียนะครับงัวเงียพยัญชนะงองูนะครับเจอกับสระอัวนะครับสะกดว่างออัวนะครับก็คืออ่านว่างัวนะครับ งออัวงัวนะครับฉะนั้นคำนี้คืองออัวงัวนะครับงัว ส่วนอีกคำนะครับพยัญชนะงองูเจอสระเอียนะครับอ่านว่างอเอียนะครับเงียนะครับงอเอียเงียฉะนั้นคำว่างัวเงียนะครับสะกดงออัวงัวงอเอียเงียงัวเงีย ต่อไปนะครับใบบัวนะครับคำว่าใบบัวพยัญชนะบอใบไม้เจอสระไอนะครับ สะกดบอไออ่านว่าใบนะครับ ส่วนคำว่าบัวนะครับพยัญชนะบอใบไม้เจอสระอัวนะครับบออัวบัว นะครับฉะนั้นคำว่าใบบัวนะครับคำว่าใบบัวนะครับสะกดใหม่อย่างนี้นะครับบอสระไอใบ นะครับบอสระอัวบัว นะครับใบบัวหรือบอไอใบ บออัวบัวใบบัว ต่อไปนะครับ อ่านสะกดคำเพิ่มเติมนะครับคำว่าโถยานะครับโถยาพยัญชนะถอถุงนะครับเจอสระโอนะครับ สะกดว่าถอโอโถนะครับถอโอโถ ยอยักษ์เจอสระอานะครับยอยักษ์เจอสระอาอ่านว่ายออานะครับ สะกดว่ายออายานะครับยออายาฉะนั้นคำว่าโถยาเนี่ยนะครับโถยาเนี่ย เกิดจากคำว่า โถนะครับก็คือถอสระโอโถนะครับถอสระโอโถกับยอสระอายาโถยานะครับ ต่อไปนะครับคำว่าเปียคู่นะครับเปียคู่ เปียคู่ก็มีพยัญชนะปอปลานะครับเจอกับสระเอียสะกดว่าปอเอียเปียนะครับอ่านว่าเปียนะครับการสะกดคือปอเอียเปีย ส่วนคอควายนะครับคอควายเจอสระอูนะครับก็สะกดว่า คออูคูนะครับวรรณยุกต์ไม่เอกนะครับไม่เอกก็เป็นคู่นะครับฉะนั้นคออูคูไม่เอกคู่นะครับเปียคู่นะครับคำนี้คือเปียคู่ฉะนั้นคำว่าเปียคู่สะกดยังไงครับปอเอียเปียคออูคูไม่เอกคู่เปียคู่ ลองมาฝึกอ่านเขียนคำนะครับ อ่านตามครูนะครับใบบัว ตัวเตี้ย เลียมือ ถือไว้ไม่มา หาทั่ว หัวไก่ไข่กาตาวัว ตัวโต โถยาขาเสีย เปียคู่ ยู่ยี่ที่นา ต่อไปมาดูอ่านคล่องร้องเล่นนะครับ ฝึกจูงหาง อ่านตามครูนะครับ บทเรียน ลูกช้าง จับหาง ออกเดิน ไม่มีขัดเขินเดินตามกันไป เดินเป็นวงกลม น่าชมกระไร ฝึกแล้วดีใจ ได้กินกล้วยอ้อย เป็นไงบ้างครับอ่านกันทันไหมถ้าไม่ทันไม่เป็นไรนะครับเปิดดูซ้ำๆได้นะครับอ่านช้าๆก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ค่อยฝึกความเร็วแล้วก็ฝึกความคล่องแคล่วเอานะครับแล้วเดี๋ยวสักวันน้องก็จะเก่งไปเองนะครับอย่าลืมคลิกไลค์คลิกติดตามแล้วก็คลิกแชร์ให้ครูด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีคลิปใหม่ๆมาอย่าลืมติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ